มาครับ เมื่อวานทำคลิปเช็ค น้ำฉีดกระจกเช็คสภาพรวมโดยรถก่อนออกรถแต่เช้านะครับ วันนี้ เปิดห้องเครื่องที่บอกไว้ต่อนะครับ ต่อจากเมื่อวาน มาดูกันเลยครับ อันนี้เป็นรถตู้ มันจะดู เครื่อง ลำบากหน่อยหนึ่ง เปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็มาเปิดกันเลย ฮะ มันเช้าก่อนออกรถเนี่ยเราต้องทำทุกวัน เป็นคลิปง่ายๆ ไม่ใช่คลิปง่ายๆ เป็นวิธีการง่ายๆที่ ใครก็ทำได้ แต่ว่าบางคนอาจจะหลงลืมก็เลย ทำคลิปแนะนำไว้นิดนึงนี่รถตู้เปิดนี้เปิดกรตรงนี้นะครับปึ๊บ เสร็จแล้ว ล็อกก่อน ปึ๊บ นะครับ เสร็จแล้วนี่เช้ามาเครื่องเย็นๆเรายังไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่ วัดน้ำมันเครื่องเราก็เช็คดูซะหน่อยหนึ่ง ชักดู นะครับ ระดับน้ำมันเครื่องนะครับ จะมีขีดบนกับขีดล่าง ถ้าเนี่ยน้ำมันอยู่ระดับขีดบนถือว่าโอเค แต่ถ้าอยู่ต่ำกว่าขีดบนในเวลาที่เครื่องเย็นเนี่ยถือว่าน้ำมันเครื่องขาดนะครับ ทีนี้จากช่วงขีดบนถึงขีดล่างเนี่ยถามว่ามันขาดเยอะไหม ก็จะอยู่ประมาณ1ลิตรนะครับ ถ้าขาดไปครึ่งขีดก็เติมไปได้เลยครึ่งลิตร หรือครึ่งลิตรนิดๆอะไรก็แล้วแต่จะอยู่ประมาณนี้ ในระดับ ที่คนสงสัยว่า ขีดถึงขีด ขีดล่างถึงขีดบนกี่ลิตร บอกเลยครึ่งลิตร เดี๋ยวเราเช็ดก่อนนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ เช็ด ชูรูดไปนะครับ เช็ดให้เกลี้ยง ปึ๊ด ทิ่มลงไป ปึ๊บนี่เป็นวิธีปฏิบัติง่ายๆนะครับสำหรับคนที่รู้แต่บางทีไม่ค่อยได้ทำเราก็เลยทำคลิปไว้ เตือนกันนิดนึง นี่ อันนี้วัดลงมาใหม่ เช็ดแล้ววัดใหม่ถือว่าน้ำมันเครื่องโอเคนะครับ ขีดบนขีดล่าง ไม่ขาด โอเค ปึ๊บ เรื่องง่ายๆที่ควรรู้นะครับ ออกรถแล้วไม่เราต้องลดภาระด้วย สภาพโดยรวม เราก็ดู มีน้ำมันซึมไหมมีร่วมซึมไหมแห้งไหมอะไรต่ออะไรนะครับ เห็นไหมเครื่องแห้งไหมตรงไหนมีจุดรั่ว มีอะไรซึมออกมาเปียกแฉะ เราจะได้รู้ตัวทันก่อนว่าเครื่องมีปัญหาไหม ท่ออากาศ ท่อน้ำมันท่อยางอะไรไม่ผิดปกติโอเคปิดได้นี้มาดูแบตเตอรี่ สำหรับรถตู้เนี่ย เราต้องเปิดห้องเครื่องเราถึงจะเจอแบตนะครับมันจะอยู่ตรงมุมนี้ เรา ดูไม่ต้องหมดทุกช่องก็ได้นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ น้ำกลั่นถามว่าเติมเยอะแค่ไหน ให้อยู่ในระดับที่ปลายของฝาแตะ ทิ่มลงไปแล้วแตะน้ำพอดี ถ้าต่ำกว่านั้นเติมได้เลยครับมันจะมีขอบอยู่เราสังเกตที่ขอบ รักษาแบตเตอรี่นะครับ ดังนั้นเรียบร้อยโอเคปิดได้ สำหรับรถตู้มันจะอย่างนี้นะครับ อย่างอื่นก็ เราก็มาดูเหมือนเดิม ยางอ่อนไหม นะฮะ ยางอ่อนไหม มีรอยขูดขีดไหมเมื่อวานวิ่งมาทั้งวันแล้ว นะครับ ยางปกติมีอะไรคาล้อไหมตะปงตะปูอย่างนี้เห็นไหมก้อนหิน บางก้อนเป็นปลายแหลมๆก็อาจจะทำอันตรายกับยางได้นะครับเช้าเราเจอแล้วก็แกะมันออกนะ กันพลาดนะครับ ล้อนะครับ ถือว่า โอเคยางไม่อ่อนนะครับ ข้างหน้ามีรอยไหมอะไรไหม นะครับ มีไหมยางมีรอยตะปงตะปูมีอะไรไหม ถ้าไม่มีโอเคผ่าน ส่วนน้ำฉีดกระจกเมื่อวานเราดูไปแล้ว เดี๋ยวเสริมนิดนึงก็ได้ ดูซะหน่อย สำหรับรถตู้มันจะเป็นหม้อน้ำอยู่ด้านหน้าดูทุกวันก็ดีครับเปิด ก่อนนะครับก่อนมาอยู่ตรงนี้ มันทำให้เป็นนิสัยครับมันทำให้เป็นนิสัย <laughs> ชินทุกวัน น้ำฉีดกระจกโอเค นี่ระดับน้ำหม้อน้ำเห็นไหมฮะ อยู่ระดับ F เนี่ยฟูตรงนี้นะครับระดับ F ถ้ามันขึ้นมาถึงระดับนี้แปลว่า น้ำมันดันขึ้นมา อาจจะต้องมีปัญหาเริ่มแล้ว หรือดันขึ้นมาจนนี่นะ เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ เงินคราบน้ำมันอะไรต่ออะไรไม่มีนะครับปกติ ถ้าเราล้างได้ก็ดีพวกนี้ล้างให้มันสะอาดเราก็พอมันสะอาดปุ๊บเราก็จะเห็นว่า อะไรเลอะอะไรคราบอะไรต่ออะไร มันล้างหลังใช้งานนะครับ ให้มันสะอาดไว้เราจะดูง่าย เครื่องสะอาดเครื่องแห้งเนี่ย เราดูง่ายทันทีเลยว่ามีอะไรรั่วมีอะไรยังไงที่ไหนนะครับ อันนี้ไม่เป็นไร ทุกคนรู้แหละ ผมเชื่อว่าทุกคนรู้แหละ <coughs> แต่ว่า บางทีก็อาจจะหลงลืมแล้ว พอออกไปก็ไปเสียกลางทางทีนี้ก็เป็นปัญหาเหนื่อยสิครับเหนื่อย โอเค สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าหาอะไรมาทำให้ดูอีก สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ